แม่ทวน
ลาบุรีตั้งตัวประการเมื่อกว่าที่มาทานเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
มาทำการกุศลแต่ละคนมาไกลผู้มาคนก็ได้มาทำเข้าโฆษณะโอเกียเนาะ
มื้อนี้น้องโตเกียวกามาแต่งย้อนยุคอยู่ที่พระธาตุอิงฮังเนาะพี่น้องนี่เป็นสุดแบบ ชนเผ่าผู้ไทยเนาะกะ
แล้วมีทั้งต้นได้แก่ก็หาไม้มาคนมาหาทองสีแม่ทั้งบ่ได้บ่นำในก็บ่นานา
มื้อนี้สิพาไป เที่ยวชมวัดเก่าแก่ของอันพระธาตุอิงฮังพี่น้องซึ่งว่า เป็นวัดไม้เนาะเป็นเฮือนไม้ทางหลังเลยพี่น้อง
อาราต้นเทียนคือต้นหมอกปีเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าก่อนจะพาไปเบิ่งไปชมเนาะ
มาทานวันนี้ให้มีบุญมีไทยเด้อพี่น้องเด้อ
น้องโตเกียวกะ สิพามาขอพรก่อนพี่น้องกะสิย่างอ้อมพระธาตุสามรอบเนาะก่อนสิไปกราบไหว้บูชาเนาะตอนนี้กะคนหลายแฮงพี่น้อง
หมายมีความครอบครัวครอบครัวผู้ทุกคนในจิตใจรอดพ้นจากทุกทั้งปวงเนาะ
ตอนแรกนี้แห้งหลายเนาะ ป้า ไปวันนี้สิพาไปย่างเลยสามหอพี่น้อง
อันนี้ก็มีนางเวียงคำดอกทางบ้าน
อาจารย์นาทองคำ นาทองคำเนาะ นาทองคำเด้อ เมืองส้นนะพี่น้องทางเมืองชนบุรีเนาะปัจจัย20,000 กีบสาธุสาธุได้ไปเด้ออยู่ดีมีแห่งสุขกายสบายใจ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นปราณีสงฆ์นำคำนำสู่ไปมาทางใดตลอดปลอดภัยมีอายุวรรณะสุขะพละด้วยเถิดสาธุสาธุเด้อ ญาติพี่น้องเนาะ
มีพอออกเพื่อบ้านภูเขา
ได้ อาสาธุโมทนาบุญอันนี้ทางพ่อออกบุญล้นเด้อ
ต้น ครอบครัวต้นกับ
บ้าน บ้านกะหลอกเนี่ย
บ้านโนนสว่าง แล้วก็
พรโมทนาปัจจัย20,000 กีบ
เมืองชนบุรีจำนวนเงิน100,000 กีบ
แม่คำแก้วเนาะ
พรหมจันทร์บ่
บ้าน
พรหมจันทร์เนาะ
ชนบุรีเนาะโมทนาปัจจัย 20,000 กีบ
จำนวนเงิน 100,000 กีบ
เราต้องจุดธูปก่อนบ่หรือว่า
100,000กีบนะครับเด้อขอบขอบใจนำหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณน้ำเจ้าศรัทธาบุญคำนำสู่
อ้อม 3 บาทแล้วจังมาจูด ฮะ จุดธูปก่อน
ต่อมากับมี
จุดธูปก่อนว่าซะพี่น้องคนเต็มเลย
ท้าวตี้
กุศลกัน
ท้าวตี้เนาะ
ทุกท่านทุกคนทุกท่านทุกส่วนญาติพี่น้องบ้านไกลเมืองไกล
ท้าวเตะ เจริญ ตีเนาะ
บ้านไกลเฮือนเคียง
บ้านเจริญสุข
หรือว่าวันนี้ได้พบจิตพบใจ
บ้านเจริญสุขเมืองอุทุมพร 20,000 กีบ
ร่วมโอกาสเป็นพาลูกพาหลานพาครอบพาครัว
ได้รับเด้อเนาะ
มาน้อมนมัสการ
ขอบคุณขอบใจเจ้าศรัทธาเนาะบุญคำนำสู่เด้อดีมีแห่
บุญเทศกาลบุญเขาใหญ่ไหวพระธาตุอิงฮัง เจ้าเหือเดียวเพิ่นว่า เที่ยวทางบนเส้นทางยางคนทีจากกันนั้นปี มันตรงจังขอบดงไกลใดก็บ่ไกล โอ้ เมนูเนาะ
อันนี้ก็มีนางโนลิตนบันทาสว่าง50,000 กีบ มีกันเนาะอันนี้ร่วมกันแล้วก็มีปัจจัยอยู่50,000
เนาะ
กีบ50,000 กีบสา
เจีย
ธุเนาะขอขอบคุณขอบใจขอบคุณน้ำเจ้าขับเจ้าศรัทธาเจ้าได้บริจาคของไว้เนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขทางกายสบายทางใจเด้อ
เป็นปีนะวันที่ ไม่ไกลเพียง
ให้มีแต่อายุวันนะสุขะพละมันยืนมันยืน
ไกล อีกเนาะ จะได้จะกินไกลก็ตามสร้าง หรือว่าไกล
วันนี้ก็ขออนุโมทนาน้อมเนาะ นำศรัทธาผู้กายแก่เด้อขอให้บุญพายแก่ศรัทธาญาติพี่น้อง
มีผลมีภัย
เอาให้สมดังดังหวังพี่น้องเด้
แก่เนาะ ฉะนั้นก็เป็นการดี
อเนาะ
พิเศษ
ได้มาหัวมาโปโมทนาเลย
บ้านโพนสว่างเหนือเนาะพี่น้องทางโพนสว่างเหนือมรณปัจจัย
อาเวียน พิมมันจัน เป็นคนเบียดเนาะแล้วก็บริจาค 50,000 กีบมีเท่าที่
50,000 กี บ เนาะ 20,000 กีบ ผู้หญิงเนาะ
โดยละมักตัวเด้อมัก
แม่
บ่
สิ่ง
สิ่ง
มักสีม่วง
เพียงสิ่งเพียง
ว่า
เด้อ
มีตั้งใจ
เด้อลูกปรารถนาทุกสิ่งสมดังใจหมายเด้อขอทำนำปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ
ลาว
เอ้ย
ลาว
สาธุ
แพงจัดงาม
ไป วันนี้เฮากะสิพาไป เลาะเบิ่งอันวัดเก่าเนาะพี่น้องวัดเก่าแก่ซึ่งว่าแบบเพิ่นยังอนุรักษ์ไว้ได้เนาะเฮากะสิพาไปเบิ่งเลยวันนี้ปะ
เรื่องของข่าวก็บ่ได้เนาะเรื่องการ
คนหลายแฮงมื้อนี้
ความเป็นลาวก็อยู่ที่วัฒนธรรมเนาะคือเป็นว่า
แต่ว่ายังบ่ซ้ำมื้อวานนี้เนาะเพิ่นแห่อันปราสาทเผิ้งนะพี่น้องแบบเพิ่นอัน เอาปราสาทเผิ้งก็คือขันมักเบงใหญ่เป็นแบบใหญ่ๆหั้นนะเป็นดอกไม้หลายๆเพิ่นเอามาแห่อ๋อมื้อวานนี้หลายแฮง
ได้อย่างพี่น้องเนาะ ถือว่าให้เป็นบท
ป้าท้องฟ้างามขนาดเลยพี่น้อง
อาสุพรเนาะก็มีปัจจัยอยู่
สวยมาก
เนาะ ก็มาอีกแล้วนะเขามาไก่ไก่เนาะก็มีแม่ออก
ตอนนี้เฮากลับมาฮอดแล้วพี่น้องนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่โบราณเนาะหลายร้อยปีเลยพี่น้องนี่เฮากะสิพาไปย่างเที่ยวชมเมืองเลยเนาะนี่ ซึ่งว่าสิมีสาวลาวย้อนยุคหลายขนาดเลยมื้อนี้พี่น้องถ้าค่ำๆไปแห้งหลายเนาะ นี่ก็สิมีบ่อนอิ้วพายแล้วก็มีแบบ อันนี้จับป่า สาวลาวอิ้วพาย พี่น้อง แล้วก็มีเข่าพร้อม สุ่มหาป่าก็มีเด้อพี่น้อง ไปบ่ไปหาป่ากับน้องบ่ <laughs> ป่าสิมีอันนี้นำ พัดเข่า ไป55ขึ้นไปเบิ่งส้มวัดทั้งเทิงเลยพี่น้องวันนี้ ขึ้นมาก็สิเป็นประมาณนี้เลยพี่น้องดิสิพามาเบิ่งทางนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะแม่น บ่อนที่ว่าเพิ่น แบบยามสงกรานต์ปีใหม่ลาวเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะเอาพระมาไว้อยู่หม่องนี้อยู่หม่องปราสาทเผิ้งแล้วก็ให้คนฮดส่งเนาะพี่น้องนี่ ก็สิเป็นแบบ เครื่องประดับประดับแบบวัดวาเนาะอันนี้แล้วก็สิมีอันนี้ เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะดอกไม้ ภายในงานเพิ่นก็จะมีการแบบว่าให้เช่าชุดย้อนยุคเนาะพี่น้องแบบน้องโตเกียวนี่แหละแต่ว่ามีหลายแบบแฮงเนาะก็สามารถเลือกแล้วก็แบบ เลือกแบบอยากใส่แบบใดก็ได้พี่น้องแต่ว่าน้องโตเกียวใส่เป็นชนเผ่าผู้ไทยเนาะเพราะว่า มีแบบเชื้อสายเป็นผู้ไทยพี่น้อง ไปบัดนี้ก็สิพาไปชมทางเฮือนไม้ทางนั้นเลยพี่น้อง นั่งก่อน ถ่ายลงมา กะสิเป็นเฮือนไม้บูฮานแบบนี้เลยเนาะพี่น้องนี่ ที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ให้คนมาเที่ยวชมแบบบูฮานคือสมัยแต่ก่อนเลย อยู่นี่กะสิมีอู้อยากกินกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งแบบโบราณโบราณเลย เอาให้เฮาแหน่10,000
เอาตัวได้ลูก
เอาตัวซุก
เอากล้วย
กล้วยปิ้งโบราณพี่น้อง อันนี้ขนมหยังขนมครกบ่ ขนมครกบูฮาน
3 ก้อน 5,000
เอาอันขนมครกอีก5,000
เอาตัวนี้10บ่ลูก
โดย นั่งกินได้บ่ นั่งกินอยู่นี่ได้บ่
ได้ลูกได้
เดี๋ยวสิมานั่งกินอยู่นี่เนาะพี่น้องแล้วก็จักหน่อยสิพาไป ชมรูปภาพเนาะที่เพิ่นแบบเอามาวางแสดงแล้วก็มีแบบศิลป์แบบผู้ไทยแบบนี้เลยเพิ่นวางขายอยู่ทางนั้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปชมเนาะ ขนมครกพี่น้องจำน้ำตาลหน่อยหนึ่ง
โอ้ย ก็ติกันอะไรดินน้ำกันอยู่นี่แหละ ลูกสาวขอให้กูเมื่อเพิ่น ขายอันนี้แหละนี่ยาก เราได้ขายหมดแล้วเมื่อ หมดนี่ไดแม่นี่
เมื่อกี้นี้เพิ่นเอารูปวางแสดงไว้บ่อนนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้เก็บขนของกลับบ้านแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสาเหตุใดหรือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายบ่บ่มีคนมาหลายบ่พี่น้องแต่ว่าค่ำๆพู้นแหละคนหลายเนาะมื้อนี้ก็อากาศดีพี่น้องบ่ร้อนแล้วก็บ่หนาวเนาะเดี๋ยวน้องโตเกียวสิพาไปเบิ่งที่เพิ่นขายสิ้นแบบผู้ไทยงามๆพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะอันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดให้คนมาเช่าขายพี่น้องแต่ว่าคนมาขายบ่หลายเนาะโอ้เป็นเสื้อผู้ไทยงามขนาดเลยสิมาถามราคาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเท่าใดงามๆเอาไปให้น้องน้อยใส่จักโตเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งแบบสามารถนุ่งไปแบบทำงานแบบอยู่บ้านเราได้เลยนะนี่พี่น้องแต่อยากน้อยเนาะ
พอดี
พอดีบ่พอดีหันหุ่นเนาะ
อะไรเนี่ย เราคนนี้
มีหลายแบบได้แบบนี้ก็มีเห็นเพิ่นนุ่งแล้วแบบนี้งาม
และตีน
นี่แบบนี้งามน้องน้อยนี่มีแขบเนาะแบบนี้งามอันนี้ตัวเท่าไหร่
500,000
ป้าพี่น้องตัวละ500,000ประมาณเงินบาทประมาณเท่าไหร่
900บ่
ประมาณ
800 800ปลายนี่นะ
800กว่าบาทเนาะพี่น้องเป็นเงินกีบ500,000กีบป้าแต่ว่าเป็นผ้าฝ้ายลาวแบบเป็นแพรของลาวนะพี่น้อง
ถ่ายยิบด้วยมือนะ
ผ้าฝ้ายหยิบด้วยมือเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ไมมอน
จากไหมม้อนพี่น้องเป็นไหมแท้ของลาวมีหลายแบบเลยพี่น้องนี่แบบนี้ก็งามปลดยากพี่น้องสิ้นผืนเท่าใดสิ้น
สิทธิ์มีรายราคาคันทางไม้หมอนในพื้นหาแสน
พี่น้องน้องโตเกียวมักแฮงเนาะแพรอันนี้แบบมันเบิ่งแล้วงามเป็นแพรเก่าแก่เนาะแต่ว่าเพิ่นขายแบบเป็นผ้าเก่าที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะกะราคาก็อยากสูงหน่อยหนึ่ง800,000กีบพี่น้องก็ประมาณ1,000กว่าบาทเนาะพันกว่าบาทพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นเงินบาทให้เนาะนี่เป็นแบบสาวผู้ไทยแท้เลยแบบนี้พี่น้องงามแฮง
นี่เอาตัวนี้ใส่ก็ได้
แลเนาะ
เออแล่แล่เจ้ามา
พี่น้องสิ้นผืน500,000สิ้นประมาณ700-800บาทนี่โอ้สวยขนาดเลยพี่น้อง
สิ้นนั้นมะกอง
สิ้นเผามังกรเนาะนี่เพิ่นมาแต่เมืองวิละพี่น้องเพิ่นมาขายอยู่งานพระธาตุอิงฮังโดยเฉพาะเลย เฮาสิพามากินข้าวปุ้นแบบย้อนยุคเนาะพี่น้องแบบ หนังสาดแบบพื้นบ้านเลยมื้อนี้เนาะ กะไผมาธาตุอิงฮังก็อย่าลืมมาแวะกินข้าวปุ้นพี่น้องมีหลายแฮงเนาะร้านข้าวปุ้นก็แซ่บทุกร้านเลยพี่น้องมื้อนั้นพาแม่หวาเพิ่นมากะแซ่บแซ่บเอื้อยหมีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ว่าได้ยินข่าวแบบคนเขาลือว่าโอ๊ยข้าวปุ้นแซ่บพี่น้องเพิ่นก็อยากมาเนาะแบบมีโอกาสมื้อหน้ามื้อในเพิ่นก็สิมาเอื้อยเอาข้าวปุ้นถ้วยหนึ่ง เอาข้าวปุ้นถ้วยหนึ่ง อันนี้ก็คือหน้าตาข้าวปุ้นเนาะพี่น้องถ้วยละ20,000กีบเป็นเงินบาทก็ประมาณ70-80บาทพี่น้อง นี่บ่ฮอดบ่20,000ประมาณจักบาท40บาทแม่นเลย <laughs> น้องโตเกียวคือว่าแพงแท้ว่าซั่นเนาะ พี่น้องสิมากินโหน่งน้อยหาจักแซ่บบ่แซ่บกิน2ถ้วยแล้วพี่น้อง กินเผื่อเด้
มาซีมันก็ความบ่แซ่บ
เครื่องปรุง
แซ่บ
เพิ่นมีเครื่องปรุงให้พร้อมพี่น้องแบบว่า ใครอยากปรุงก็ได้เนาะน้ำตาล แป้งนัวแล้วก็มีกะปิให้ อันนี้พริกอู้มีพริกอันนี้นำ พริกทอดพี่น้องเดี๋ยวสิกินพริกทอด มันน้อยๆพอ ปิดไว้ให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวมันบ่กรอบ
ม่วนอยู่
คือจังลูกเขามาหลายๆแท้ๆ ถ้าแม่นคือข่อยนั่นบ่จักแนวเฮ็ดซับอะนะ
ลูกข่อยหลายอันนี้ <laughs> มื้อนี้นะ
คักอยู่เนาะ
มีเอื้อยอันหนึงเด้เรามากิน เราเลยจ่ายให้เขา 200,000
ก็ได้ หลายๆแท้ๆ มาเลยแม่ มาเลยแม่มากินนี่นะ
มีคนเขินพี่น้องเพิ่นแอบมองน้องโตเกียว หรือสิเฮ็ดแนมไปทางอื่น เพิ่นอายเพิ่นแอบแนมน้องโตเกียวเมื่อกี้นี้พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
อันนี้น้ำหัน
มีคนแอบมอง บ่อนที่เพิ่นขายข้าวปุ้นพี่น้องบ่อนนี้เนาะอยู่หน้าอันวัดเก่าแก่เลย
ให้มันนั่งกินลูกก็จักบาท
ทางนอกคนแห่งหลาย ทางเข้ามานี่